สวัสดีครับ ผมช่างวัชครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวสิเฮ็ดแนะนำวิธีเฮ็ด inlay inlay ก็คือจุดที่อยู่ ข้อเบส ผมสิเว้าให้ฟังคร่าวๆ เฮาสิเฮ็ดจุดตำแหน่งใดนี่คือ อันดับแรก เฮาต้องฮู้ความกว้างของสายข้างหลังครับ คือช่วงนี้ ว่ามันกว้างเท่าใดอันนี้เป็นเบส4สาย ผมเฮ็ดกะความกว้างข้างหลังนี่16จากนี้ มาฮอดนี่16จากนี้มาฮอดนี่16 16มันก็สิเป็นเบส4สายครับเฮาตีเส้นไปเลยครับ ตีเส้นยาวไปเลย ตีเส้นยาวไปข้างหน้า ตีเส้นยาวไปข้างหน้า ข้างหน้านี่ระยะข้างหน้านี่ผมเฮ็ดระยะ9มิล จากนี้มานี่9มิล9มิล9มิลก็สิเป็นสาย1สาย2สาย3สาย4เขาตีเส้นเป็นเส้นเส้นมาเลยครับบัดนี้ inlay นี่ลางคนเฮ็ดอยู่ซื่อเส้นกลาง แต่ว่าผมนี่ผมเฮ็ดอยู่เส้น ระหว่างสาย3สาย3ตรงนี้ กับสาย4อยู่ตรงนี้ ผมเฮ็ดอยู่ตรงกลางระหว่างสาย3กับสาย4ครับ แต่บางคนมันเฮ็ดอยู่เส้นกลางเลย คันเฮ็ดเส้นกลางนี่เฮ็ดง่ายครับ แบ่งเคิงไม้สองฝั่งเนี่ย แล้วก็ข้างหน้า แบ่งเคิงตีเส้นกลาง กะเฮ็ดตามเส้นตรงนี่เลย แต่ว่าคันเฮ็ดลักษณะผมนี่มันสิเฮ็ดยากจักหน่อย inlay นี่สิอยู่ระหว่างเส้นสาย3กับสาย4ครับ เนี่ยมันช่อง3 3 5 7 9 12 15 17 19 21กะหลังจากเขาตีเสร็จแล้วเขา mark กึ่งกลาง ให้ได้กลางที่สุดครับ กลางตรงตามช่อง3 5 7 9นั่นแหละแล้วเขาใส่ดอก สว่านเจาะ แต่ว่าผมน่ะ ผมใส่เครื่องเจาะมันเพราะว่าผมตีเป็นเส้นตรงเลย คันเจาะนี่มันสิตรงทุกอันครับ อันนี้มันสิงามกว่า ก็เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดคร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปบ่ยาว ผมสิมาเว้าแนะนำแล้วก็ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเอามื้อนี้นี่คลิปที่6เนี่ย เอาเฉพาะการเฮ็ด inlay ไป เพราะว่าอันนี้มันก็มันคันเฮ็ด inlay งามนี่ ข้อเบสสิงามครับกะสิมีอีหยังแหน่บัดนี้ส่วนประกอบก็สิเป็นหอยครับ ผมใส่หอยอีหลีผมใส่หอย abalone ครับ หอย abalone เนี่ยสั่งซื้อมาจากต่างประเทศครับ เป็นหอยสำหรับว่างเนี่ยนะมันสิพอดีของมันโดยเฉพาะเลยครับเนี่ยจุด6มิล5มิลนี่ว่างสิพอดีเลยครับ เข้าไป คันสีงามน่ะใส่หอย แต่ว่า คันเป็นหอยอีหลีก็สีงามครับคันเป็นแบบ พลาสติกจังซี่กะงามคนละอย่างแต่ว่าคันเว้าเรื่องเป็นหอยเนาะมันก็สิเหลี่ยม วิบวับวิบวับสิเนาะก็สิงาม มันก็สิมีอะบาโลนที่เป็น สีเขียวสีเขียวสีฟ้านี่แหละครับกับ อะบาโลนที่มันเป็นสีขาว นี่ เป็นหอยออกสีขาวๆสิ แต่ว่านี่ก็งามครับ ก็เดี๋ยวไป เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดคร่าวๆสำหรับคลิปนี้บ่เฮ็ดยาวเฮ็ดสั้นๆค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆคนเฮ็ดก็เมื่อยครับมื้อนี้ก็อาจสิมีเสียงดนตรีอยู่ข้างหลังเพราะว่าอยู่ข้างช็อปมื้อนี้มีงานแต่ง
แต่ก่อนนี้
สำหรับ เบสตัวนี้นะครับข้อมันเป็นข้อดำ
หลังจากที่เสร็จพิธีแต่งงานแล้วบ่าวสาวก็ต้องหาบ
ผมสิใส่อินเล่เป็นสีขาว
ข้าวไหว้ไปตามทุ่งนาไป
เป็นหอยขาวครับ
เล่นให้ผู้หลักผู้ใหญ่เที่ยวกันอีกนะ สมัยนั้น
ผมสิเจาะหูนี่ลึกแน่ หูลึกแน่แล้ว คันเฮาเอาลงสิครับคันเฮาเอาหอยลงเนี่ยหอยมันหนา ผมสิเอาไอ้ขี้เนี่ยขี้ที่เฮาขัดฟิงเกอร์บอร์ดนี่ครับ
เว้นระยะ
ใส่ก่อนนี่ผมจะใส่ไว้จังซี่ครับเนี่ย
ด้วยนะครับ อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะ
ผมจะใส่ไว้ก่อนแล้วก็
สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
คันเฮาวาง อินเล่ลงเนี่ย
เดี๋ยวพอฝ่ายเจ้าบ่าว
คันมันนูนขึ้นมาเฮาก็สามารถ
จบแล้วก็จะเริ่มต้นที่ฝ่ายเจ้าสาวโดยคุณพ่อคุณแม่ของ
แกะออกได้บีบให้มัน ปรับ ให้มันต่ำเลยครับนี่มันง่ายแล้วก็ยามเฮาหยอดกาวมันสิแข็งไปเลยครับ
ทางเจ้าสาว คุณย่าคุณยาย
มันสิ
อันนี้เป็นฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนนะครับที่ได้เรียนเชิญให้รับไหว้
ก่อตัวกันดีเลย
ท่านจะได้ทราบได้
เสียงก็สิดังแน่เด้อครับเด้อมื้อนี้ข้างช็อปมีงาน
ด้ายสายสิญจน์ได้ รับไหว้ ท่านละ 2 เส้นนะครับ
แต่ง ก็สิมีเสียงแทรกจักหน่อย ข้อดำตัวนี้ผมใส่อินเล่ขาวครับเพราะว่าเพื่อให้มันเห็น ชัดๆ บ่ยากครับเฮ็ดอินเล่ผมว่าบ่ยากแต่ว่าแห่งกะ
อย่าลืมเว้นระยะห่างนะครับอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย
เฮ็ดให้ละเอียด
นะจ๊ะ
คันเฮ็ดให้ละเอียดนี่ได้งาม โอ้จังงี้บ่ได้ลึกโพดครับนี่เดี๋ยวค่อยแกะออกมานี่
ตอนนี้ทางวงการดารากำลัง คึกคัก เกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อกันอยู่นะครับข่าวมาล่าสุดนี้ก็ คุณหยาดทิพย์คุณน้องนายคอมเมเดี้ยน ก็ติดไปแล้วนะครับงั้นเราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในที่ชุมนุมเนี่ยให้ใส่หน้ากากไว้
ลึกไป
คือเชื้อโควิดเนี่ยเขาไม่ได้กลัวนะครับกลัวมันลงปอดพอลงปอดแล้วเนี่ยมันหายใจลำบากนะ ยิ่งผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ย จะเสี่ยงหนักนะครับ เชื้อโควิดอันตรายระบบทางเดินหายใจ
หลังจาก เฮ็ดแล้วก็หยอดกาวครับ
โดยตรงเลย
กาวก็เป็นกาวร้อนธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ที่เขาไม่อยากให้ติดเนี่ยเพราะว่า คนที่พักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายเพียงพอเนี่ยก็เมื่อติดเข้าไปแล้วก็เหมือนเป็นหวัดเหมือนเป็นไข้ธรรมดาไม่มีอาการเหนื่อยหอบไม่มีอาการอะไรมากแต่เขาเกรงว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหืดหอบเนี่ยเมื่อติดเชื้อไปแล้วพอเชื้อลงปอดปั๊บเนี่ย อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับเชื้อตัวนี้ นะครับจึงไม่อยากให้ไม่ให้ติดกันไม่ให้แพร่ระบาด นะครับ ผู้สูงอายุอย่างนี้นะครับ อันตราย เพราะว่าทำลายระบบทางเดินหายใจโดยตรง หรือว่าปอดวายนะครับเฉียบพลัน ปอดหยุดทำงานเฉียบพลัน ไปบีบบังคับไปเกาะเป็นพังผืดอยู่ที่ปอดไม่สามารถที่จะ ปั๊มอากาศได้นะครับนี่คืออันตรายของโควิด -19 นะครับ แต่ผู้ที่พักผ่อนเพียงพอหรือออกกำลังกายประจำเมื่อติดแล้วก็ จะไม่มีอาการบางคนเป็นไข้บางคนก็ไม่มีอาการเลยนะแต่ก็ไม่อยากให้แพร่ผู้อื่นก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยไว้อย่าเราพูดเราใส่หน้ากากก็จะได้ไม่ให้ผู้อื่นแต่ถ้าในกรณีอย่างผมไม่มีพูดอะไรท่านไม่ต้องเสียนะครับเพราะว่าเว้นระยะไว้ พูดอย่างนี้แล้วก็ไมโครโฟนที่ใช้เนี่ยเราขอโทษที่ต้องไปทำงาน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 ทั่วไปขอทำครับเป็นตัว แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อตลอดนะครับแล้วก็อยู่ในความปลอดภัยตลอดนะครับ แล้วฝ่ายเจ้าบ่าวหมดก็ไม่บอก
หลังจาก นี่ก็คือว่าเท่ากับเรียบร้อยนะครับนี่ inlay งาน
พ่อแม่ต้องมาก่อน
inlay เนี่ย แต่ตัวนี้ก็สิแก้ไขนิดนึงเดี๋ยวค่อยแก้ไข ก็หลังจากนี้ไปก็สิเป็นการเฮ็ด inlay แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนี่ก็สิเป็นการต่อจากเฮ็ด inlay ไปก็สิเป็นการขัดโค้งครับปรับ radius แล้วก็ ค่อยตี face เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นี่เอาแค่ขั้นตอนนี้นะครับเนาะ
ขอขอบคุณอนุโมทนาเจ้าสามี สาวด้วยนะ
เดี๋ยว
แล้ววันนี้
พ้อกันคลิปหน้าครับ
นะครับ 17 นาฬิกา